สวัสดีครับวันนี้ผมช่างใหญ่นะจะมาสอนตัดผมนะครับรองทรงสูง ไถแบบไม่ขาวนะครับ ลูกค้าเขาก็ อยากจะให้ออกแบบให้นะครับ เราเป็นช่างนะเราก็ต้องดูทะลุไปถึงอนาคตเลยว่า ลูกค้าเหมาะกับทรงอะไรนะครับ ลูกค้าเขาจะ หน้าผากนะครับจุดเถิกลึกนะครับแล้วก็ผมข้างบนบางนะ ทีนี้ถ้าเราไปไล่เฟดไถขาวๆนะครับมันจะไม่เหมาะนะผมมันจะเหลือน้อย ต้องตัดให้เป็นอะไรเป็นธรรมชาตินะจะดีที่สุดนะ ส่งมาเลยครับ แบบที่ ลูกค้าถามว่าแบบนี้ เกรียนๆอย่างเงี้ยนะครับ แบบเนี้ย มันเหมาะเขาไหมช่างใหญ่ผมไม่เหมาะนะช่างใหญ่แนะนำให้ตัดแบบนี้นะครับ ดูดีกว่านะนายแบบเห็นไหม เห็นไหมนะครับตัดแบบนี้จะสวยกว่านะ ขอบคุณครับ แล้วก็มาแบ่งผมนะครับบริเวณไหน ตั้งแต่อะไรจุดเถิกลงมา เถิกลงมาเลยนะครับจะดูดีกว่านะ นะครับ ผมจะไม่แบ่งผมนะผมจะ กรีดๆตัดเลย นะครับ ก็จะตัดนะครับ ตัดออกไปเลย ประมาณ1หน้าหวีนะครับนะ ตัด ต่ำกว่าจุดเถิกลงมาประมาณสัก1นิ้วนะครับ กรอบทรงนะ ตัดแล้วบิดหวีออกเล็กน้อยนะครับ ตัดลงมาเลย คว่ำหวีลงนะครับไถ โดยใช้มุมบริเวณด้าน ซ้ายไถเก็บตีนผมออกนะครับ หวีลงมาเลย นี่ไถทิ้งเลย ไถลงมาเลย กันขอบลงไปเลยนะครับ นี่ไถขึ้นไปเลย ก้มลงครับ หนึ่งแนบครับสองยก สามรอย สี่พลิก ตัดนะฮะ ห่อขึ้นไปเลย ตัดให้เป็นรูปนะครับกรอบทรงตัวยูนะ ตรงนี้ก็ทิ้งโค้ง นะครับ ใส่ทิ้งเลย ถอยขึ้นไปเลย หนึ่งแนบสองยกสามรอยครับ ความทุยถึงไหน เอาทุยเหนือไปหูไปเลย ทุยสูงไปเลยนะครับ ปาดออกไปเลย แล้วก็หาจุดเถิกง่ายๆนะจุดเถิกก็อยู่นี่ใช่ไหม เราตัดต่ำกว่าจุดเถิกประมาณเท่าไหร่หนึ่งหน้าวี ถ่ายไปเลย ความดีลงครับ ไถจากข้างหลังมาข้างหน้าก็ได้ หวีลงมาแล้วไถเลย ค่อยๆโยกหวีออกเล็กน้อย เอียงหวีสไลด์ไปเลย ใช้นิ้วนางใช้นิ้วกลาง พับหูนะครับแล้วก็ไถเก็บรายละเอียดนะ แอบดูกระจกนะครับ ด้านขวามันมีขอบมีเหลี่ยมไหม มีก็เกาออกเล็กน้อย เกาๆเห็นไหม ไม่สวยก็ตัดแต่งทรงนะ มันไม่ได้ยากของง่ายๆนะ แล้วก็เลี้ยว ซ้ายขวา ถามว่าถ้าตัดให้สูงกว่านี้ได้ไหมความทุยข้างหลังได้ นะครับไปออกแบบเอาเอง จุดข้อต่อนะครับ เราต้องคอนเนคให้ได้นะระหว่างผมส่วนบน กับกรอบทรงปัตตาเลี่ยนนะครับ นะครับ ตัวนี้สำคัญ ประมาณนี้นะครับ ปัดเสร็จผมออกนะครับ ทีนี้เราก็มา กันขอบนะ กันขอบ จิกลากลงจิกลากลงจิกลง ลากโค้งๆเป็นรูปตัว C นะครับ ครับข้างหลัง กันไป ตรงนี้แต่งเป็นรูปตัว U เลย จิกลากลงจิกลากลงนะ ลดกัน ฉีดน้ำหน่อย ไม่ได้ตัดผมมากี่เดือนแล้วเนี่ย
โอ้น่าจะมีสัก3-4 เดือนแล้วครับอาจารย์
คุณกลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ ไม่ค่อยมีเวลาครับอาจารย์
อ๋อ
ครับ
โอเคเดี๋ยวนาฬิกาไปเรือนหนึ่งนะวันนี้
ครับผม
ตัดนะครับเท่านี้เลย ตัดถึงไหน นี่ตัดนี่เลย ตั้งแต่อะไรตั้งแต่จุด ขมับไปเลย นะครับ นี่ก็ยกตัดสั้นไปเลย ดูข้างนี้นะครับ ขึ้นเห็นนะเห็นจุดขมับไหมเนี่ยตัดตรงนี้ไปเลย ตัดขึ้นไปเลย โอเวอร์ซิสโคมคัดขึ้นไปเลย รัวๆขึ้นไปเลย หวีลงมาเลย ยกขึ้น ตัดความยาวประมาณ4 นิ้วนะ จะไปสั้นมาก เห็นใจลูกค้าบ้าง ยกขึ้นมา ทำไมผมตัดตรงๆอ่ะ ก็ผมลูกค้าบางไงต้องตัดตรงเพิ่มความหนาให้นะ เขาบางเฉพาะจุดแล้วก็ตัดตรงเฉพาะจุดนะ จุดไหนที่มีความหนาแล้วก็ตัดซิกแซก นะ หมุนไม่เรื่อย ของคุณเป๋ข้างนี้ใช่ไหม
ครับผม
เป๋ข้างนี้ เป็นรูปเป็นทรงหน่อย เป็นผู้เป็นคนหน่อยเมื่อกี้ไม่เป็นคนเลยเมื่อกี้
ครับอาจารย์
เป็นทาซานเมื่อกี้
ใช่ครับ
คุณอยู่ได้ยังไง 3-4 เดือนไม่ตัดผม คนนี้ไม่ให้ออกจากบ้านเหรอ
<laughs> ให้ออกครับอาจารย์
เนอะ
ครับ
นะครับ นะ ในเวลาไม่ถึงอึดใจนะครับก็จะได้ผมที่ ได้รูปได้ทรงนะครับ ท้ายทอยนะครับตรงนี้นะครับเพราะมันหนาใช่ไหม ฟันปลายมันบางหน่อย ตัดผมต้องให้มีความทุยนะครับ คุณจะเปิดร้าน barber salon นะครับคุณก็ต้องตัดให้มันได้ทุยแบบนี้นะครับมันจะสวย นะครับ ก็จะส่งเสริมให้นะครับ บุคลิกของนายแบบดูดีนะครับ มี class smart ทำให้การคบค้าสมาคมค้าขาย มาให้ดูดีนะครับ แลดูครับ สวยงามนะครับ มันจะ บ่งบอกมาถึงฝีมือของช่างด้วยนะว่า เราออกแบบให้ลูกค้าสวยงามนะครับเขาจะถามถึงนะครับ ถ้าตัดไม่สวยนะครับเขาก็ถามถึงเหมือนกัน ถ้าถามไปตัดร้านไหนมานะครับก็จะไปเผาร้านนะ ก็ให้ระวังนะช่างตัดผม ตรงนี้อย่าสับบางนะตรงนี้ห้ามบาง ห้ามสั้นห้ามบางนะ เห็นไหม เห็นไหม ลดต่อมันออกนะ ตรงนี้นะนิดนึงครับกรรไกร point cutting ออก ไปเลยนะครับ ตรงไหนที่มันดีดๆใช่ไหม ความแบบนี้ลงนะครับแล้วเกาเบาๆ แอบดูกระจกด้วย ถ้ามันบวมครับเอาออกอีกนิดนึง แอบดู ตัดไปด้วยแอบดูไปด้วย นะ ตัดแล้วบิดหวีออกเล็กน้อยนะครับ ค่อยๆสไลด์ออกนะครับ จุดเชื่อมต่อข้อต่อสำคัญ ให้อดทนนะนักเรียนช่าง หาประสบการณ์ครับ ไม่ใช่ไปลองผิดลองถูกบนหัวลูกค้าตัวเองไม่ได้นะ คุณต้องฝึกฝนนะครับเรียนทฤษฎีปฏิบัติให้แม่นยำ ซ้อมให้หนักนะครับ ตัดแบบธรรมชาติอะ ตัดเหมือนไม่ตัดอะลูกค้าต้องการเยอะตลาดต้องการนะ ทั้งบาร์เบอร์และซาลอนตัดให้ได้ ดูซ้ายดูขวา นี่ นะครับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับนายแบบ คุณอะไรนะ
เอครับ
คุณเอนะครับสะพานใหม่ที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอ สอนผมลง YouTube นะครับก็ขอให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญ
ครับผมขอบคุณมาก
ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น อยากจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้สมหวังนะครับข้างหลังรูปทรงเป็นไงครับ
โอเคครับอาจารย์
ถูกใจไหม
ได้ครับอาจารย์ขอบคุณครับ
มองเห็นไหมเอ่ย
เห็นครับอาจารย์
เห็นนะโอเค
เห็นครับ
อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่นะครับโทรศัพท์จองคิวเข้ามาอยากจะเรียนตัดผมก็ สอบถามรายละเอียดเข้ามานะใส่แว่นหน่อยไหม นิดนึงครับ
ได้ครับ
ซาลอนเอาไปสระ setting เป่าทรงจัดทรงตามลูกค้าสั่งนะ barber เน้นกันขอบกันจรโกนหนวดโกนเครา ช่วงนี้ก็งดการโกนหนวดโกนเคราลงไม่มีโกนนะ เพื่อ รักษาระยะห่างป้องกันโควิดช่วยกันนะครับ เป็นแล้วก็รีบไปรักษานะครับ จะได้มีชีวิตใช้ชีวิตอยู่ปกติกับเขา ก็อย่าไปรังเกียจนะสำหรับคนที่ติดโควิดเขาก็รักษาหายได้ใช่ไหมคุณเอ
ใช่ครับอาจารย์
ก็ต้อง ให้กำลังใจนะทุกวันนี้นะครับเสียงรถหวอเห็นไหมรถ ambulance วิ่งทั้งวันเลย นะครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้ไม่เกี่ยวโควิดหรอกนะครับ มาอีกแล้วเห็นไหม หวังว่าทุกท่านนะครับคงชอบวิธีการตัดซอยของช่างใหญ่เอาไปต่อยอดไปสร้างงานสร้างอาชีพนะวันนี้คุณเอเขาก็ไม่ได้ค่าตัวด้วย มานี่เป็นลูกค้าจริงนะขอความอนุเคราะห์ลูกค้าถ่ายวิดีโอสอนตัดผมนะ ก็เอาไปต่อยอดไปพัฒนาฝีมือต่อไปนะครับ ไม่ยากนะการตัดซอยการเรียนตัดผมใช้เวลาไม่นานนะครับ6 เดือนปีนึงก็เก่งแล้ววันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับคุณเอสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย